ครับผม สวัสดีครับ FC ป้านง วันนี้กำลังเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับ ออกจากอำเภอนาหมื่น ตำบลเมืองลีเนาะ ก็เลยแวะมาหาอ้าย เปิ้นทำการก่อสร้างอะไรฮะเนี่ย ก่อสร้างอาคารสำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดแพร่
ธรรมชาติมากเลยนะเจ้า ธรรมชาติมากเลย เนี่ย เอาอันนี้มัด เอา
เป็นยัง อ่ะ ไป
นี่ นี่ว่าหน่อไม้ ดูดิ นี่ นี่ เนี่ย
อ๋อ นี่หน่อไห้กะ
หน่อไร่เนี่ย เนี่ย เนี่ย หน่อไร่
กินได้ก่ออย่างเงี้ย
กินได้เนี่ย นี่ นี่ ท่านผู้ชม หน่อไร่เนี่ยเจ้า หักเอาได้เลยเนี่ย
ไป
ไป ไป ไป ขึ้นไปหาอ้าย หาอาว หาอา กินข้าวกันเด้อ มาโตยป้านงมา ป้านงจะไปยัดกินลาบหอก
<laughs>
มาเด้อ ป้านงจะปาไปกินลาบหอก เดี๋ยวจะได้ถ่ายนะ เดี๋ยวเอาสักหน่อยก่อน
กึ๊ดได้ กึ๊ดได้
กึ๊ดได้ กึ๊ดได้ เอาสักหน่อยก่อน สักหน่อยก่อน
อร่อย
ป่นข้าวหน่อย ป่นข้าวหน่อย นี่ นี่ เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลยเนอะ
นี่
ไอ้เด้อ บอกเจ้า
อันนี้ก็ที่ต้มกาแฟนะครับ
เออ นี่ นี่
ถ้าหิวกาแฟก็นี่เลยครับ ดังไฟไว้แล้ว
ได้คลิป มานะเจ้า ลาบหอก เออ ลาบหอกอะ ยำหอก
โอ้โห
ยำหอก ยำหอก ดูบรรยากาศเนอะ อันนี้ญาติๆ กันนะเจ้า มาทำตี้นี่นะ อันนี้
ญาติกันทั้งหมดเลย
เนี่ย หลายอย่าง หลายอย่างเออ
โอ้โห
เหมือนยกคือพอละ
โอ้โห ฟันดีเนาะ
ฟันดี
กลับ กลับเลย
ยำหอก อันท่านผู้ชมฮู้จักก่อนี่หอกในกระรอกอะ
เออ กระรอก กระรอกเด้อ
กระรอก เหมือนเด้อ
หากินยากนะ
หากินยากกะ
เออ อันดักเขายังมีปะเนาะ
เหรอ
นะ
อ๋อ
นี่ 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 นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โคตรนะ
นี่เด้อ นี่เด้อเจ้า กินเพื่อเด้อ กินเพื่อเด้อ ยำหอกนะ
นี่แม่กินจ้างอยู่เนาะ เดี๋ยวลุงหนึ่งจะพาไปดู
กินจ้าง
กับดักเนาะ ลุงก็ดักไว้นี่ ลุงก็ดักหอกนี่ อืด อันนั้นหันก่อน นั่น กับนั่น ที่มีข้าวโพดอยู่นั่นนะ
นั่นนะ หนึ่งก็ซื้อเมี่ยงมาน่ะ นี่ก็มีเมี่ยง
นี่นะครับ อาคารสำนักงานที่เปิ้นมาสร้างเนี่ยนะครับเนาะ อันนี้มูลค่า
เออ กินข้าวเลย กินเมี่ยง
ก็ประมาณ 1,250,000 บาทเศษนะครับ แต่ได้หลังใหญ่เนอะพี่น้อง
ทางผ่านพอดี
ทางผ่านพอดี
เนอะ ไป
ทางจะกลับ
ไปแขวะใช่ไหม
แม่แล้วจะข้ามไปเมืองแพร่ จากเมืองแพร่อำเภอร้องกวางมาอำเภอนาหมื่น ตำบลเมืองลีนะ
กินข้าวแล้วก็จะกินเมี่ยงไง
โอ้โห บรรยากาศม่วนนะพี่น้องเนาะ
เจ้า
อ๋อ
เนี่ย กิ๋นข้าวแล้วอย่ากิ๋นเมี่ยงเนอะ เมี่ยง
อันนี้เมี่ยงกับเมี่ยงแบบเมี่ยงบ้านๆ เฮาเลยนะแม่เนาะ
ใช่ เมี่ยง หมอนกิ๋นเมี่ยงก่อนหมอน หมอนกิ๋นเมี่ยง เนี่ยเนอะ เดี๋ยวปั่นไปเนอะ แมงอย่ามาเกาะหูเกาะต๋านี่ เมี่ยงอะ
เออ มาแก้คนงาม เอ้ย มาเกาะคนงาม
เกาะคนงาม เปิ้งนำผัวกับเมียกูนี่เนาะ
เอ้ย ตรงนี้เอาพกน้ำใสมาให้ก็ดีเนาะ พกน้ำใสมาเนาะ แต่ต้องตอนแลงเนาะ น้ำใสเนาะ ลุงล้วนเนาะ โอ้
โอ้ แมลง บรรยากาศน่ากึ๊บเนาะ
สุดยอด
นี่ตี้นี่นะเจ้า ถ้าสัก 6 โมงหรือว่าทุ่มนะ ลุงล้วนบอกว่า โอ้โห หมอกเมิกเต็มเลยเนาะ
หน้านี้เนาะ
เย็นมากเจ้า เพราะมันอยู่ก๋างเขานะพ่อเนาะ
ลุงล้วนบอกว่าบ่กล้านอน กั๋ว
ใช่ กั๋ว กั๋วหยัง กั๋วความหนาวกะ กั๋วยุงนี่
นะ ดูลมแต่ ลมบึ้งๆ
ลมหม้อเจ้า ลมหม้อเจ้า
โอ้ ลมดีแต๊ นั่น นั่น
เนี่ย ธรรมชาติ
โชว์ โชว์ โชว์
ข้าวโพดก็มีอ่ะ ห้าเห่อก็มีอ่ะ ข้าวผ้า
ลุงล้วนไม่เห็นกินเลย กินข้าวโชว์หน่อย
อายกล้อง
เอาวันตี้เรียนเอารถ
ปวดเขี้ยว
วันตี้เรียนเอารถแต่น้องอยู่นี่นะ
เออ
อ๋อ ที่ว่าไปเสียนั่นนะ
เออ
อ๋อ เห็นพี่นงเล่าให้ฟังนะ ไปเสียกลางทางนะ สายพานขาดเหรอ
หมอนอู้ฟังเจ้า
สายพานมันขาดแหละ
สายพานขาดครับ
เออ
อันนี้มัน
น่ะ ต้องดูสายพานมันบ่แปง 200-300 บาท ถ้ามันอิดอิดอิด สตาร์ทเครื่องลองเปลี่ยนเลย บ่ต้องรอ
สายพานเครื่องปุ้นนะ
ตรงลุ่มตั้งในเครื่องนั่นเหรอ
ครับ ในเครื่อง
อ๋อ สายพานราวลิ้น
ครับ
อ๋อ นึกว่าสายพานหน้าเครื่อง
จะมีที่ล้างถ้วยแล้วก็ไปตักถ้วยข้างหลังดูดิ
เหรอ อ๋อ นั่นเหรอ
สะอาดนะ
เออ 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 เออ
เดิน เดินไปอะ
เหมาะอยู่ เหมาะอยู่
ตี้อาบน้ำก็อยู่ข้างหลัง
มีตี้อาบน้ำด้วยเนาะ ลา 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 ไปโชว์หน่อย
อะหยังก็
อ๋อ อันนี้น้ำเปิ้นกับนี่เลย มันเป็นน้ำธรรมชาติ เฮ้ย อันนี้บ่ใจ้ก็เอามาถ่ายเอา เอารถมาถ่ายมาใส่เอา
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ นี่เนาะ นี่เนาะ อ๋อ ครับ ครับ นี่น้ำธรรมชาตินะครับพี่น้อง น้ำดอยนะครับ
โอ้ย ได้บรรยากาศอย่างเหมาะ หมวกแขวนนี่
ครับ นี่ครัวเปิ้นเนอร์ นี่ครัวเปิ้นเนอร์ครับ นั่น เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ
นี่เห็นวิวหมดเลย
อันนี้เป็นตำบลปิงหลวงนะลุงล้วนเนาะ ฝั่งนู้นเนาะ
เห็นแผวเขื่อน
นี่ปิงหลวงนะครับ
เห็นแผวเขื่อนปุ้นเนอร์ บ้านไหนอย่างก็บ้านห้วย บ้าน
โอ้ ถ้า
อุตรดิตถ์
โอ้ กล้องเรามันไปไม่ถึงอะ ถ้าสายตามองเห็นนะ แต่กล้องมองไม่เห็นนะครับ เขื่อน เขื่อนปากนายอุตรดิตถ์นะครับ มันจะเห็นขาวๆ น้อยนู่นนะ โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ย นั่นนะครับพี่น้อง มันจะเห็น เดี๋ยวต้องไปมาร์กจุด <laughs> มันอยู่ไกล ออกขาวๆ นู่นน่ะ ครับผม มีพี่น้องขับรถมานะครับ นานๆ จะมีรถผ่านคันนะครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นทางลัดจากตำบลเมืองลี อำเภอนาหมื่น ไปอำเภอร่องกวาง จังหวัดแพร่นะครับ ถ้าเกิดพวกเรา ถ้าเกิดคนตำบลเมืองลีนะครับ อำเภอนาหมื่น ถ้าเกิดกลับบ้านก็จะมาเส้นนี้กัน ถ้ามาจากเชียงใหม่เนาะ เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ ก็จะเข้าเส้นนี้นะครับ มันยังมีป่าเขายังอุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เป็นป่าต้นน้ำนะครับผม ป่าต้นน้ำ ก็จะมีพวกทิวเขา ทิวทัศน์ งดงาม ป่าเขา ตรงนี้จะเป็นที่ที่เรามาถ่ายทำนี่คือเป็นจุดสกัดแม่ติ๊ก แล้วก็เปิ้นก็จะมาสร้างสำนักงานของกรมอุทยานนะครับ ตรงนี้ไว้ ตรงนี้พวกอ้ายๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ร่วมกันสร้างนะครับ
ว่าแต่กระตำลาบปิ้นแต่
มีหมด ครัว เข้าครัวนี่
ธรรมชาติ ธรรมชาติเจ้า
อันไก่ใส่ผงแกถ่ายเอาไก่ ไก่บนเนี่ย ไก่อยู่หั้นตั๋ว
ไก่ป่าเนาะ
ในนี่เอาลูกบ้านนะ
ลูกบ้านนะ
เออ
เนี่ย ไก่ป่าอยู่ในถ้วย ไก่ป่าอยู่ในถ้วย ไก่ป่าอยู่ในถ้วย
เฮ้ย ผมไม่เห็นเนี่ย แล้วมันให้กินได้ ที่สมเจ็ดเอวผมไม่ได้ไก่ขาว
เนาะ ไก่ขาวนะ
บรรยากาศสุดยอด
สุดยอด สุดยอด
ปูนก็ยังหนาวอยู่เนี่ย
เอาเลยกลางป่า
อันเดือนหน้าเดือนไหนถ้าจะหนาวเนาะลุงเนาะ
โอ้ แน่นอนจ้ะ
กลางป่าเนาะ เพื่อนๆ
อันนี้ยังแค่สิงหาอยู่เนาะ ปลายสิงหาจะเข้ากันยาเนาะ โน่น ถ้าเกิดพฤศจิกาธันวาเอาละ เย็น เย็นจะเยือกละ
ชอบเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ บอกว่าเนี่ย ก็เดี๋ยวเดินทางกันไปบุญเลอพดทำไมอ่ะ เดี๋ยวเส้นทางที่เราจะไป
คดโค้งน่าดู
เออ คดโค้งนะเจ้า โอ้ พอ นี่กระทิงแดงทั้งนั้นกันลุง ว้าย กินแจ๊ะกินว่า
อันนี้นะ อันนี้กินกันเป็นกระสอบเลยนะครับผม
กว่าจะได้หลังนี่นะ พอแล้ว ไอ้เครื่องชูกำลังหมดไปเป็นกระสอบเนอะ
อันที่บ่หานี่บ่นับเนอะ
บ่นับ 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 บ่นับเจ้า พ่อ ป้านง ป้านงกินข้าวเสร็จแล้ว ป้านงจะกินเมี่ยงต่อ
กินเมี่ยงต่อเลยเนาะ
ก่อน เนี่ย อันมันเค็มอยู่แล้ว บ่ใส่เกลือ
เอาให้ลุงหนึ่งอม
เออ ลุงหนึ่งก็เอาอมเนาะ นี่นะเจ้า ผู้ชม นี่คือเมี่ยงนะ บ่ใจ้ขี้ควายนะ เมี่ยงนะ
<laughs>
นี่เนอะ เหมือนกับใบชาเนอะเจ้า อันนี้จะปั้นเมี่ยงลุงหนึ่งก่อนเนาะ ลุงหนึ่งเอาไปก่อน
ใส่เกลือหรือยังอะ
ใส่แล้ว มันเค็มแล้ว ลุงหนึ่งหนึ่งอม
นี่นะ
กินข้าวแล้วก็ต้องกินเมี่ยงด้วยเจ้า บุหรี่ตองแห้งซะหน่อยก็คำเหมาะ
ตอนนี้ลูกหลาน
เอาอย่างนั้นเขาจะถ่ายรูป
โทนมาวันนั้นแน่ ปีลืมเอาอัน นั่นมาตัวเอง
กิ๋นเสร็จละกิ๋นเมี่ยง กิ๋นข้าวเสร็จละกิ๋นเมี่ยงนะเจ้า กิ๋นเพื่อ เมี่ยง เมี่ยง เมี่ยง
ยังจะมาทั่วมาเขียน
ตาจะได้แข็งขับรถ เดี๋ยวจะไปแวะนั่นอยู่ตรงนั้น บ้านผีป่า
อ๋อ
บ้านตองเหลือง
เฮ้ย ต้นเนอะ เพื่อนๆ บายบายเจ้า คลิปนี้จบไปนี่ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้า
เดี๋ยวจะเดินทางต่อเจ้า